สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินในสวนครับ พี่น้อง กินตำสปาเกตตี้ ตำเส้นสปาเกตตี้ใส่กุ้งสะดุ้งนะครับ พี่น้องนี่ครับ น้ำปลาร้า
แซ่บๆนัวๆเลยนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ผักก็มีผักสลัดครับ พี่น้องแล้วก็ อะไรนะ
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งครับพี่น้องนี่ครับ
ดอกผักกวางตุ้งนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอะไรนะอันนี้
ข้าวเกรียบมันฝรั่ง
ข้าวเกรียบมันฝรั่งครับ พี่น้องทอดกรอบๆครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาแซ่บมาโนมาอร่อยด้วยกันครับ พี่น้อง มาครับ
เอาเลยใช้มือ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ พี่น้อง
ใช้มือเลย นี่เลยนะคะพี่น้อง
นี่ครับ พี่น้องกุ้งสะดุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ
เสียงมันจะสะท้อนนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่า
มันยัง ร้อนอยู่
แสง ตะวันเหรอ ยังส่องอยู่ครับพี่น้องข้างหลัง แซ่บจริงๆครับพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกิน ข้าวซอยเหลืองตำต้มกันครับ
เส้นสปาเกตตี้ก็ใช้เส้น เล็กสุดเลยนะคะพี่น้องเนาะ
ครับ
เข้าเส้นขนมจีนนะคะพี่น้องเนาะ เสียบๆโนๆด้วยกันนะคะพี่น้อง ลวกผักกวาง
มาถึงหน้าบ้านเนาะ ในสวนหน้าบ้านครับพี่น้อง
เพราะว่าหลังบ้านมันมี เขาทำก่อสร้างนะคะพี่น้อง
เสียงดังมากครับ
เสียงมันดัง
ไม่ใช่ก่อสร้างบ้านเราเนาะก่อสร้างบ้านอื่นครับ บ้านข้างๆครับ
กี่โมงแล้ว
กี่โมง
เขาเลิก5 โมง
ข้าวเกรียบนี่ซื้อมาทอดกินเล่นๆก็อร่อยนะ ครับพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ครับ
แซ่บจริงๆเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเสียงมันสะท้อนนะคะ จริงๆแล้ว พริกมันเยอะมากเลยนะคะพี่น้อง
แซ่บจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มะนาว เปรี้ยวสุดยอดครับ
เผ็ดหรือเปล่า อันนี้ยัง ไม่เผ็ดเท่าบางครั้งเนาะ บางครั้งเผ็ด
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่เผ็ดมาก แล้วน้ำตาไหลเลยครับพี่น้อง ที่เราไปกินฝั่งนู้น
ยำมาม่ารวมมิตร <laughs> กินไม่หมดเนาะ
เผ็ดจริงๆนะครับพี่น้อง วันนั้น เพราะว่าน้องมนต์เขาใส่ พริกแห้งเยอะนะวันนั้นน่ะ พริกแห้งมันจะค่อยๆเผ็ดครับพี่น้อง สุดท้ายก็เผ็ดหนักครับพี่น้องเนาะ
เขาเก็บมันฝรั่งอร่อยดีนะคะพี่น้อง
แบบว่าซื้อมาทอดกินเล่นๆก็ได้เนาะ
ใช่
แต่แบบที่เขาทอดเสร็จแล้วก็มี แต่ว่าถ้าเราซื้อแบบที่ยังไม่ทอดมันจะถูกกว่าเนาะ มันกินได้หลายครั้งนะ แล้วก็ ทอดเฉพาะที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถุงละ25เองนะคะ
ใช่
ทอดได้ประมาณ 4 รอบเนาะ เอาไว้กุ้งสะดุ้ง ผักสลัดนี่น่าจะปลูกยากนะ ถ้ามันโดนอยากกินมันก็อยากกิน
ขมนะ
อันนี้ไม่ขม พูดถึง มันต้องปลูกนะ
หารู้สึก แต่เมื่อเราเห็นคนอื่นเขาปลูกมันปลูกง่ายนะว่า กินไปเลย สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
อันนี้ไม่ตำเยอะนะคะพี่น้อง พอดีเลย
กินมะเขือเทศเยอะๆเลย จะได้ผิวสวย
เอาเลยมะนาว
พอแล้วเมื่อกี้กินเปรี้ยวมากเลย
จะได้โตเร็วๆนะกินมะนาวเนี่ย
สุดยอดจริงๆครับ
แซ่บจริงๆนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ